เราเป็นผู้ชาย
โดย
สิเป็นไปยังได้เฮ็ดกันก็ยังบ่เป็น
นั่นแหละก็ให้อาศัยเจ้าเด้อเฮาเว้านะให้อาศัยเจ้า
โดย
เสียงหยังเด้บาดนี้
มะฮุ่งกกมะฮุ่งล้มลงทับเฮือนเพิ่น
ฮะ บ่ฮุ่งล้ม
โดย
อันนี้นะคือว่าเฮานี่เป็นผู้บอกว่าให้เจ้านี่ไปตกแต่งซอยกัน
โดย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 
โอ
เขานี้ไปทำงานเขานี้ไปหาเงินเขายังถือกันตอนนั้นลูก
้ โอ
เขานี้ไปหาเงินแล้วก็
้
คันเขาฝากเงินบ่ทันแม่เอ้ยตกงานแล้วบ่มีเงินแม่ก็แล่นไปตัดอ้อยแต่ละมือปะนั่นนี่แหละเอา
อืมผู้นี้เป็นผู้เอาทะ
บัดนี้เป็นผู้เอาท้า
โดย
โอ้
พอไปตัดอ้อย
อ้อๆๆ
ซื้อนมแต่กี้นมกล่องหนึ่งหกตั้งแต่ว่าปุ๊บมาอยู่ในหันแล้วสองปีแล้วบ่ได้เสียค่าไฟยัก
จักสิเฮ็ดแนวใดผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่นผิดกัน
ผู้บ่าวผู้สาวงอนกัน
อืม
วันนี้ผู้สาวบ่มีไฟบ่มีน้ำใช้วันนี้ผู้บ่าวก็บ่ให้ใช้ จงใช้เอาแก้แค้นกันได้เป็นตู้วันนี้
<laughs> แม่นแล้วแม่นแล้ว
สมุนแล้วตลกก็อยากหัวนะ
วันนี้เจ้าบ่มีน้ำใช้วันนี้
เออ
ทางนั้นก็บ่ให้ใช้วันนี้แก้แค้นกัน
โดยแม่นแล้ว
ไม่ใช่ก็เป็นชื่อคนอื่น
โอ้ยขึ้นไปขึ้นมาก็จากหัวได้เป็นตู้
แม่นความเจ้า
โดย
แล้วสิคิดในตอนนั้นเจ้าบ่ให้เจ้าใต้ไฟ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันมานี่เนาะ สาวบุญก็ มาหาทางน้องพลอยโอ้ยคือน้ำตาย่อยแท้อีหล่านี่ อ่ะมาหาทางแม่น้องพลอยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาทางน้องไอเดียเพิ่นก็เลยแวะมาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเนาะมื้อนี้ก็หัวลมหัวหนาวออกแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ หัวลมหัวหนาวออกมาพี่น้องเอ้ย รักษาหาสุขภาพนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะน้องพลอยสบายดีลูกอีหล่ะ นบมือลูกๆมีหยังคือน้ำตาย่อยใช่ลูกอะนะ
สบายดี
หึไผตีเจ้า
ให้
ให้เฮ็ดหยังอะนะ <laughs> ฮะว่าอีหล่าจะให้เฮ็ดหยังลูก ฮะ อยากกินหยังอยากกินขนมว่าจังไห้นะ อยากกินขนมโอ้ยอยากกินขนมว่าซั่นก็เลยให้เนาะฮะพี่น้องมาพ้อแล้วสบุญมานี่เนาะสิแวะเข้าไปเล่นน้ำทางแม่น้องพลอยเพิ่นก็สะก่อนเป็นจังใดเด้เนาะ อ่าเฮาก็มาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยวนไป เพื่อนน้องไอเดียก็เลยแวะมาเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะแวะมาเล่นมาเยี่ยมมายามน้ำสงสารทั้ง น้องพลอยเพิ่น อ่าก็เลยสิพาพี่พาน้องเข้าไปถามไทยน้ำกัน ข้าวสุกดิบกันอยู่ดีมีแห้งบ่จังใดเนาะได้กินทางน้องไอเดียว่า แม่ของเฮาสิมามื้อนี้ว่าซั่น เห็นทางน้องไอเดียว่าว่าแม่ว่าแม่น้องพลอยเว้าว่าซั่นเนาะสบุญสิไปถามเพิ่นว่ามันเป็นความจริงหรือบ่หรือว่าเพิ่นยั่วหลานเพิ่นบ่จั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องก่อนอื่นสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะที่ให้กำลังใจสบุญมาโดยตลอดขอบคุญขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนเนาะไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปเล่นน้ำกันบาดนี้ อ่ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเฮือนซานเพิ่น คักอยู่เด้พี่น้องเอ้ยหลังบักใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าเฮือนสะบุญอีกเฮือนเพิ่นนี่ อ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ก่อทั้งลมซื่อ พู้นน่ะ แอมฟ้า ประตูเพิ่นงามๆพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวสิเพิ่นสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่ง โอ้หัวลมมาแท้บาดนี้หลังอุกๆมาเลย อืม หัวลมหัวหนาวอีหลีบาดนี้ อ้าเดินได้สูงคักอีหลีอันนี้ โอ้ให้คนน้อยนอนลมพัดแท้อันนี้ บ่ <laughs> สบายดี ยังคือว่าให้ลมพัดคนน้อยแท้อันนี้ อืมมันจังเย็นบ่ <laughs> ว้าเถอะ มันจังเย็น อ่ะอ่ะอ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ อืมโดยอ่ะแม่น้อง ใช้น้องพลอยบ่ย่างมาน้ำก้นซ้ำเนาะวันนี้
ไปแล้ว
โอ้ย่างดูให้ยังว่าซั่นคือน้ำตาไว้ตีว่ามันไห้อยู่
<laughs>
มันตอบเองเด้มันไห้อยู่เพิ่นว่า ให้อยากขนมบ่อยากขนมเพิ่นน่ะ
อือฮึ
แต่บ่มาน้ำก้นซ้ำ
เพิ่นแอบแม่
อืมให้แม่ติกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดย โดยกินแล้ว
เออมันยังโทรโทรทัศน์ตายบ่คือตั้งไว้ตาราง
กินแต่ตอนเช้า ตอนเที่ยงยัง บ่ยังบ่ได้ตาย
บ่ได้ตายแล้วเบิ่ง
บ่ย้านคนลักบ่
ย้านอยู่แล้วจะเฮ็ดได้เราบ่มีบ่อนไว้
เอาขึ้นเทิงเรือนพู้นแหล้วตู้เย็นได้ซั้นยังบ่ได้ตายบ่
บ่
ยัง
อืมคือเอาไว้ลุ่มคือบ่ย้านโจรแท้เขาบ่ลักดอกติ
ย้าน ลักก็สิเฮ็ดได้ไดจำเป็นนะเฮ็ดได้บ่มีบ่อนไว้
อ่ะคือบ่เอาเข้าไว้ในห้องพี่ซะ
มันบ่มีผู้ชายหามเข้าแล้วบ่าวเก้าผู้เดียวเพิ่นก็บ่แพ้
โทรทัศน์โจรผู้เดียวบ่ได้บ่
บ่ได้
หนักเด้สาวบุญเด้
หนักแหละ หนัก
เข้าไปผู้เดียวบ่ได้ดอกคันโจรก็ติ
โดย
เพื่อเขาเพื่อเขาสิมางเอา
ถ้าบ่ <laughs> บ่เอาไปบ่ได้ดอกเนาะ
โดย
จำเป็นนะเฮ็ดแนวใด
อืมเขาบ่ลักดอกคันลักเขาลักแต่โดนแล้วตั้งไว้แต่โดนแล้วเนาะ
โดย
จะเฮ็ดแนวใด
อืม เสียงปากไผเด้แววๆมา
เด็กน้อย
อ๋ออ๋อ กินข้าวกันยังมื้อนี้
กินข้าวบ่
อืม
จักกินเพียงบ่แม่นลืม
<laughs> ลืมฮอด
กินหน่อไม้เช้านี้
เออแกงหน่อไม้โอ้แต่ข้อยเมื่อคืนนี่
อา โดย
เช้านี้ข้อยก็ยังคิดบ่ออกว่ากินข้าวกับหยังตำบักถั่วตำบักถั่วมื้อเช้านี้ก็ได้
เจ้า เจ้าบุญเราก็ลืมคือกัน
เออเอาอยู่นาเนาะจักสิกินกับหยังซื้อไปบัดซื้อไปบ่แลงบัดกินบ่แลงแล้วก็เบิดแล้วบ่คืออยู่เรือนนะอยู่เรือนยังว่าเราใส่
แม่น
แม่นแล้ว
ตู้หยอกตู้เย็นไว้
โดย
อยู่นาใส่บ่ได้แล้วใส่แล้วก็
โดย
เจ้าอยู่นาบ่
มันเน่า อยู่นาเพราะว่าเกี่ยวข้าวเด้
อื ม
อือบ่คืออัน
คนเกี่ยวข้าวคือหน้าขาวหน้างามแต่เจ้าบุญ
บ่ <laughs> มาอีหล่ามาเร็วลูกคันอยากขนมนะเว้ยว่าให้อยากขนมว่าซั่นอ้าบ่ให้อยากขนมบ่เจ้าน่ะ
นั่งลง
นั่งพูนั่งพูเดี๋ยวข้อยสิเอาขนมให้เบิ่งในน้ำตาน่ะ
นั่ง ถูได้ไหมลูก สบายดีป่ะลูกลูก
เพิ่นเพิ่นทุแล้ว
สวัสดีลูกสวัสดี
สบายดีปะลุง
อ่า
เออเอาบ่ขนมนี่ซะ
เอา
ป้าเบิ่งในตาพุ่นน่ะแนมขนมสิกินเบิดบ่ผู้เดียวเจ้านี่อ่ะทุก่อนสาธุก่อน
ถูแม่ลูกถูถูกัน
ถูถูถู นมมือ
ไผเอาเงินให้นะหึ
บ่แม่เฮา
คือบ่ให้แม่ไว้มันสิเหี่ยขนมก็ได้ให้แม่ไว้ลูกเอออย่าให้เด้อได้ขนมแล้วบัดนี้เด้อ
โดยเหี่ยวเนาะ
ได้ลูก
อืมเช็ดนะแม่น้ำตาน่ะสาน้ำตาย่อยเบื้องใด
ใช้น้ำตา
นี
น้ำตาเอาข้างไห่นลูกเบิ่งปลาบุญนะ
โอ้ลมซ้ำเนาะ
โดย
ลมลม
หัวลมอูกอูกมื้อนี้
ลม
อืมเอาแก้ให้เพิ่นแก้ให้เพิ่น
หึ
มาแม่แม่แกะ
เพิ่นจังบ่ให้ให้แม่ตู้แก้ให้ลูก
บ่ให้แกะยันไม่เฒ่ากินน้ำบ่
เอ้ให้แม่เฒ่ากินน้ำเด้อ
ไม่เขากิน
เอ้ไว้ให้เด็กน้อยกินที่ผู้เฒ่ากินบ่เป็นบ่ <laughs> พี่ได้ทางนี้สาวแกมอืมน่ะน่ะแกะเอาลูกอืม
ขนมมันมากเอ้ขนม
เออเด็กน้อยกับขนมซี้แหละลูกเราก็ได้
แต่ละมื้อขนมมันบ่ได้ค่า
กินคุมื้อใครแน่แต่ว่าเพิ่นบ่ขายเชื่องไว้แล้วก็กินหลายบัดน่าย้านเป็นหวัดเป็นไออืม
บ่ให้ผัดให้
ให้แล้วบ่จักที่ไปซัง
กลางคืนก็ได้ลงไปซื้อให้แม่ลงไปซื้อเรือนเวียด
อืม
กลางคืนก็ลงไปซื้อ
อ่าได้กินหลายมื้ออยู่ดอกบัดนี้
โดย
อืมอ่าแกะยากซ้ำกินบ่ได้บัดนี้อ้าวเอากินบัดโอ้ยเบิดเท่านี้ก็อิ่มแล้วบัดนี้
กิน
อืมกินนี่ล่ะ
นี่นะลูก
อืม
โอ้เป็นแกกินเนาะแน่
เห็นเห็นทางน้องไอเดียเพิ่นน่ะแม่น้องพลอยว่าแม่เฮาสิมามื้อนี้
<laughs>
<laughs> แม่นอีหลีบ่
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาขึ้นเรือนลูกสาวเพิ่นหั้นแหละ
เพิ่นเว้าบ่เพิ่นสิมามื้อใด
โดย เพิ่นว่ามาวันที่หนึ่งว่ะ
เพิ่นว่าบ่
โดยคันสิฮอดฮอดมื้ออื่นพู้นแหล้วเนาะ
อืม เพิ่นโทรมาบ่
โดยเพิ่นโทรมาแต่เมื่อวานนี้
อืมเพิ่นโทรมาทางใดอะน่ะ
โทรมาทางเฟซอันสาวบัวพู้น
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิมา
เพิ่นได้เพชรเพิ่น
โดย
อ๋อ
ว่า
อื
อืมได้เพิ่นสิโทรมาทางเราบัดเราบ่มีโทรศัพท์
ม เพิ่นมีเฟซใหม่บ่เนาะเออก็โตโตเคยโทรใส่ข้อยนี่ก็ใช้
เพื่อ ไม่เก่าคือโทรหาเจ้าอยู่แต่แต่เก่า
โทรบ่ได้
เพิ่นเปลี่ยนเฟซแล้วล่ะมั้ง
บ่
โดย
อ๋ออืมเพิ่นว่าเพิ่นสิมาติมื้อนี้วันที่สามสิบ
โดย
สามสิบเอ็ด
มื้อมื้อใดจะขึ้นเฮือนเพิ่น
พู้นแหละอีมันพู้นแหละออกใหม่ค่ำหนึ่งว่าซั่นประตู
เดือนเดือนหน้าเดือนเดือน
เดือนสิบสอง
สิบสอง
สิบสองใหม่ค่ำหนึ่งเจ้าก็ไปล่ะแม่ตู้
ไปบ่ได้ด จังนั้นเพิ่นเว้าใส่
เว้าว่าซั้งเฮานี่ให้ไป
อืม
ไปผูกแขนลูกแขนหลานเนาะ
นั่น
อยู่ดีมีแรงอย่าเลาแล้วบ่ตู้
โดยแม่นแล้ว โดย
เราสิเว้า
อาเจ้าก็บ่ผูกแขนเลา ผูกแขนให้หลานอยู่ดีมีแรง
ไปก็บ่แม่นเราสิสนใจ
ให้ค้ำให้คูณนูนขึ้น
เออได้อยู่แล้วผูกแขนข้อย
โดย
อืม
ก็ผูกอยู่นอกพี่แล้วผูกให้ลูก
เข้าไปโลด เฮานี่ให้เข้าสิเป็นไปซังไปผูกแขนลูกแขนหลาน
โดย ไปผูกแขนน้องไอเดียแหล้วเนาะ
แขนผัวก็บ่ผูก
ว่าแล้ว
แขนผัวแล้วบ่ผูก
ฟัง ฟังไปจะบุญ
ไปแล้วเนาะ ขึ้นเรือนขึ้นซานลูกหลาน คันเจ้าบ่ไปเพิ่นสิว่า โอ้ย แม่ตู้นี่ใจดำแท้ ผัวหลานขึ้นเรือนก็บ่มา ผัวเนาะบ่เห็น
โดย
ไปแหละแนวมันเดะ เฮ็ดผูกคอ
โดย
เฮ็ดแต่งฝ้ายผูกข้อผูกแขนให้หลานแหล้วเนาะ
โดย
ไผซะสิเป็นผู้แต่งอะ คันเจ้าบ่ไป
ไป ไปเราก็บ่สนใจดอกกับเพิ่นเนาะ
อืออย่าเลาบ่ตู้ เจ้าก็อยู่แต่ลาว เจ้าก็ไปแต่งหั้นแหล้ว เจ้าแต่งบ่เป็นบ่ซะ
เฮ็ดเพื่อหลานนะคิดซะว่าเรา
อือเฮ็ดเพื่อหลานแม่ตู้
บ่เป็นนั่นแล้วยังว่านั่นแหละ
อืม
คือ
คิด
เจ้าปะพ่อตู้ก็เจ้าสิไปปะหลานนำบ่ซะ
ปะนั่นได้ไอเดีย่
นี เจ้าก็ต้องเฮ็ดฝ้ายผูกแขนเนาะ
ยัน เลี้ยงไป
สาวแก้มเนาะ
โดย แม่นแล้ว
เออ เจ้าก็ต้องไปแต่ง เจ้าบ่ต้องไปสนใจเลาพ่อตู้ เลาเฮ็ดบ่เป็นดอก เลาเป็นผู้ชาย
โดย
สิเป็นไปยังได้เฮ็ดมันก็ยังบ่เป็น
นั่นแหละก็ให้อาศัยเจ้าเด้อ เฮาเว้านะให้อาศัยเจ้า
โดย
เสียงหยังเด้บาดนี้
มะฮุ่งกกมะฮุ่งล้มลงทับเฮือนเพิ่น
ฮะ บ่ฮุ่งล้ม
โดย
อันนี้น่ะคือว่าเฮานี่เป็นผู้บอกว่าให้เจ้านี่ไปตกแต่งช่วยกัน
โดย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 
เฮานี่สิเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
โดย
เพราะว่าเฮาก็อยู่ไกล
ฟัง
เฮาอาศัยเจ้าเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
โดยโดยโดย
โดย
เออ เพราะเฮาอาศัยคนอื่นมันก็บ่ได้ เจ้านี่คือลูกคือหลานนี่ เจ้านี่ต้องไปแต่งผ้ายผูกคอต่อแขนแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
แม่น อันนี้นี่คือว่า
แม่น
ข้อยก็
ทางผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าพ่อรักเพิ่นผู้ที่เฮ็ดเรือนเพิ่นบอกว่าให้บอกเจ้านำ
เพิ่นว่าบ่
โดย
แม่น เพิ่นบอกให้เจ้า
โดย
ขอบใจเพิ่นหลาย
ว่าไปตกแต่งช่วยกัน
แต่ข้อยย้านเพิ่นเว้าใส่ข้อย
บ่ บ่ เพิ่นบ่เว้า
เจ้าเว้าก่อนเด้อบอกเพิ่นไว้เด้อ
อือพ่อตู้ก็บ่เว้าดอก เราสิบอกเลาดอก
โดย
ให้เจ้าบอกบ่ให้เว้าใส่ข้อยจังเชียดชีจังซั้นจังซี้
อือบ่ให้เว้ากัน แล้วสิเว้าอิหยังอยู่ในงานสิ
แล้วแล้วแล้วสิเว้าใส่เฮาว่าข้อยเนี่ยมีเรือนมีชานแล้วอยากคืนจังซั้นจังซี้ย้านเลาเว้าให้ข้อยนะ
บ่ เราไปอันนั้นหลานซื่อๆเนาะ
ข้อย อือ
เราบ่ได้ไปอยู่
โดย
หากแต่ข้อยปะบ่ได้หลานข้อยหั้นข้อยปะบ่ได้
นำ
โดย
แท้ๆข้อยเลี้ยงตั้งแต่เจ็ดเดือนสะบุญบ่แม่นข้อยเลี้ยงมื้อนี้มื้อวานเดะ
อื ม น้องไอเดียนั่นบ่
อ้าวก็
โดย
โอ
ถามลูกข้อยนี่กว่า
้
แม่มันแม่กับพ่อนี่ไปหาเงินข้อยเลี้ยงตั้งแต่แดงๆแต่เจ็ดเดือน
โอ
เออข้อยบ่มีเงินซื้อนมแม่ฝากเงินบ่ทันข้อยก็แล่นไปตัดอ้อยมาเลี้ยงหลานข้อย
้ โอ
สอง้ เดือนก็พ่อน้องไอเดียไปบัดเจ็ดเดือนแล้วแม่เพิ่นไปบัดนี้
กินก็กินนมปุ่น
โอ
อืม้ สองเดือนพ่อมันหนีปะ
ตอนเขาเลิกกันนี่น้องไอเดียได้จักเดือน
ใหญ่แล้วนี่
ปีแล้วฮอดปีสองปีแล้ว
อื ม ตอนแม่เพิ่นไปนี่แม่นเจ้าเป็นผู้เลี้ยง
ข้อยเลี้ยงแต่แดงๆไปแล้วยังว่าได้ได้
โอ
เขาหนีไปทำงานเขาหนีไปหาเงินเขายังถือกันตอนนั้นลูกเขาห้นีไปหาเงินแล้วก็คันเขาฝากเงินบ่ทันแม่เอ้ยตกงานแล้วบ่มีเงินแม่ก็แล่นไปตัดอ้อยแต่ละมื้อปะนั่นนี่แหละเอา
้ โอ อืม ผู้นี้เป็นผู้เอาทะ
บัดนี้เป็นผู้เอาท้า
โดย
โอ้
ข้อยไปตัดอ้อย
อ้อๆๆ
ซื้อนมแต่กี้นมกล่องหนึ่งหกสิบพัน
โอ
นมพุ่นนั่นแห้ละ
โอ้ๆๆ
ไปปัดอ้อยมัดมัดละร้อยแต่กี้หั่น
โดย
มื้อได้แต่มื้อร้อยมัด
ร้อยกีบ
ร้อยมัดก็ได้สามสิบพันอื้อร้อยกีบ
อืมมื้อมัดละร้อยกีบ
มัดละร้อยกีบร้อยมัดก็ได้สามสิบพัน
อ๋อ
สองมื้อไปจั่งได้นมพุ่น
อ๋อ
กล่องหนึ่ง ความทรมานของข้อยบ่แม่นธรรมดาสะบุญบ่แม่นมื้อนี้มื้อวานข้อยหั้นข้อยอดข้อยทนอยู่ว่าแล้วฉันเลี้ยงหลานจนใหญ่
อื ม อื
และข้อยเมื่อยแต่แม่มันหนีไปเฮ็ดงานนี่หั่นพ่อกับแม่หนีไปเฮ็ดงานนี่เขาเลิกกันนี่ข้อยก็อยู่นำข้อยนี่แหละ
ม อื
ข้อยจนว่าไปปากเซนะเมื่อยตัดอ้อยเมื่อยลกกาเมื่อยดำนาแล้ว
ม โอ้อาน้องไอเดียหั้นบ่
แม่นล่ะ
โดย
ไปไปหาไผอยู่ปากเซน่ะ
ไปเล่นนำเอื้อย
โอ้เอื้อยเจ้า
เอื้อยผู้นี้แหละลูกสาวข้อยผู้กกผู้ใหญ่หั้นเด้
โอ้ โอ้ๆๆๆ
ข้อยเอาไปนำ
ลูกสาวกกเพิ่นอยู่พู้น
อื
ลูกสาวกกข้อยอยู่พู้นอยู่ปากเซ
มโดย
เอาไปนำแล้วก็ก็คิดฮอดผู้นี้แรงแล้วก็กลับมาหว่างเดือนหกนี่ออกใหม่แปดค่ำข้อยมานี่
เลยกลับมาหาแม่น้องพลอย
กลับมา แม่นแหละ
โดย
อืมๆๆ
กลับมาแล้วก็ไอเดียมันก็คิดฮอดพ่อเฒ่าเนาะอยู่เฮิงอยู่เป็นเดือนเดือนปลายนั่นก็แล่นมื้อนอนในตู้พ่อเฒ่านำกันพอดีว่าอันนั้นมาสัมภาษณ์
อ๋อ อ๋อตอนที่พ่อตู้เอาน้องไอเดียไปนอนในตู้นั้นน้องไอเดียก็อยู่นำเจ้าอยู่
อยู่
โดย
อ๋อ
โอ้เพิ่นละออกคำสัมภาษณ์เขาว่าว่าเพิ่นเลี้ยงผู้เดียวเพิ่น
อ้อๆๆ อ๋อ
เพิ่นเลี้ยงผู้เดียวเพิ่นตั้งแต่น้อยๆเพิ่นเว้าหั้น
อ๋อ
บ่มีไผเบิ่ง
แม่เจ้าเป็นผู้เลี้ยง
โดย
ว้าว
ไผบ่เชื่อถามเบิดเบิดบ้านนั้น
อ๋อ อย่าดื้อลูก
อืมๆๆๆโอ้บ่จักแหล้วเนาะผู้ใดก็
อืม เพิ่นเพิ่น เพิ่นออกคลิปใช่ว่าว่าข้อย
โดยแม่นแล้ว
แม่น
หั้นเตะข้อยตีในนั้นข้อยให้ข้อยก็ตีในแหล้วเนาะมันดื้อไอเดียจะสิว่าพระรามมันมัน
<laughs> เด็กน้อยบอกบ่ฟังเนาะ
น่ะ
โดย
ตีเราก็ตีบ่ได้ตีแรงเนาะเราก็จักอ้ยู่
ข้อยตี โอ
โดย
ยตีจั่งใดแล้วตีไอเดียก็ฆ่าไอเดียก็ส่ำฆ่าตัวเองแล้วสิว่าแน
<laughs> โดยโดย โดยโดยเราเข้าใจอยู่แม่ตู้เอ้ย <laughs> โดย
อืม ข้อยถอดไฟกินนี่ข้อยก็ให้นำหลานข้อยได้
อื
ข้อยถอดข้อยข้อยสิถอดไฟฟ้าเพิ่นบ่เสียค่าไฟช่วยข้อย
ม โอ้
ตั้งแต่ว่าปึ๊บมาอยู่ในหั้นได้สองปีแล้วบ่ได้เสียค่าไฟจัก
จักสิเฮ็ดแนวใดผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่นผิดกัน
ผู้บ่าวผู้สาวงอนกัน
อืม
บัดนี้ผู้สาวบ่มีไฟบ่มีน้ำใช้บัดนี้ผู้บ่าวก็บ่ให้ใช้
<laughs>
สงสัยเอาแก้แค้นกันได้แม่ตู้บัดนี้
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
สาบุญแล้วตลกก็อยากหัวนะ
บัดนี้เจ้าบ่มีน้ำใช้บัดนี้
อยาก เออ
ทางนั้นก็บ่ให้ใช้บัดนี้แก้แค้นกัน
โดย แม่นแล้ว
ไม่ใช่ก็เป็นชื่อคนอื่นเพิ่น้
โอ ยคิดไปคิดมาก็อยากหัวได้แม่ตู้
แม่นความเจ้า
โดย
เลาสิคิดใส่ตอนนั้นเจ้าบ่ให้เจ้าใช้ไฟ
อืม
บัดนี้เลาเลยบ่ให้เจ้าใช้บัดนี้
โดย
สงสัยกัดกันซะแกม
แม่น แม่น
โอ้ยเจ้าก็สิเครียดให้กันเด้อสแกมเด้อ
<laughs> โดย บ่ บ่เครียดดอกบ่เป็นหยังดอก
เนาะ โอ้ยอย่าดอกแม่ตู้เอ้ยบ่ต้องหยังปล่อยวางซะ
แม่น ปล่อยข้อย
เออเจ้า
โดย
ก็ปล่อย
ก็อยู่กับสาวแก้มนี่แหละดีแล้วสาว
โดย
เอ้าข้อยอยู่แล้ว
แก้มมาอยู่นำแม่เด้อ
โดยโดย
เออนอนเรือนนอนซานนี่มีหยังก็
ปะ
เบิ่งกันเจ้าก็อยู่กับเลาน้องไอเดียมีหยังก็จั่งเอิ้นมากินเจ้าก็อยู่นี่แล้วดีแล้ว
โดย โดย โดย
คันเอื้อยอิหยังเพิ่นมาก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยข้อยก็บ่ถิ้มเบิด
ตอนนี้เพิ่นมันยังบ่มาเราก็อยู่ไปก่อนเนาะแม่ตู้
โดยโดย
โดย
อืมเอื้อยเพิ่นก็บ่ว่าเจ้าดอกเพราะว่าเจ้าเบิ่งแม่
โดย แม่นแล้ว
อืมคันเจ้าสิให้แม่เจ้าอยู่ผู้เดียวไปนอนเรือนน้องไอเดียมันก็บ่คืออีกเพราะว่าว่าน้องไอเดียนอนกับพ่อตู้อยู่แล้ว
โดย โดย
เจ้านี่ต้องอยู่กับแม่เบิ่งเอาคือน้องไอเดียก็ได้
แม่
โดย
เบิ่งเขาไว้
คันเจ้าสิไปนอนอยู่พู้นเรือนน้องไอเดียข้อยเห็นว่าในคลิปสาวมุกเนาะเห็นว่าเจ้าอยากไปอยู่พู้นข้อยก็บัดแม่ผัดสิอยู่ผู้เดียวมันก็บ่คือ
โดย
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 เพราะว่าแม่เราเดะแม่ก็เป็นผู้หญิง
แม่นแหละ
โดย
อืมข้อยนี่คำคำเห็นของข้อยนี่อยากให้เจ้านอนกับแม่ตู้มันเป็นการดีเนาะ
โดย โดยโดย
แม่น
ทางพ่อตู้นี่เลาก็เป็นผู้ชายเลาก็ไคกว่าแม่นี่ผู้หญิงอยู่ผู้เดียว
โดย
โดย
เอื้อยเจ้าก็สมมุติเพิ่นมาก็จั่งเว้ากันอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าเลาก็คันเจ้าอยู่กับแม่เนาะเลาก็สิมีความสบายใจอีกเดะ
โดยโดย
อือเราบ่ปะบ่ถิ้มแม่เดะ
กายว่าสบายแล้วลูกกับแม่เอากินกับแม่เฮ็ด
โดย
แม่นแม่นคันสมมุติเจ้าไปอยู่พู้นนี่อยู่นำพ่อตู้ก็แม่นอยู่พ่อหั้นบ่คือแม่หญิงใด
อือ พ่อว่าบ่เอา
โดย
บ่บายเดะผู้ชายบ่บายเด็กน้อยใด
โดย แม่นแล้ว
อันนี้แม่ตู้นี่
ให้มื้อนั้นน่ะให้แกล้งๆเฮ็ดกินแม่เอิ้นใส่แก้มมึงเฮ็ดหยังอันนั้นเดี๋ยวเฮ้ยมาเอาน้องแน่แม่อันแม่สาวสิเฮ็ดกิน
อืม
มันก็บ่สนใจ
เด็กน้อยเนาะ
อือ
อืม
อืม
พ่อก็มีแต่สั่งใส่กระเบื้อคุ้นๆให้กูเด้อแก้ม
<laughs> โอ้นะ
ที่พ่อสิเอาโอมเอาหลานก็ให้ลูกสาวเฮ็ดกินจะว่าอะไร
เออๆ เออเพิ่นอุ้มบ่เป็นเนาะ
เป็นก็เราบ่อุ้ม
เออบ่คือแม่ตู้เดะเห็นบ่สาวแกมนะ
โดย
เราบ่อุ้ม
เจ้าอยู่พี้ดีแล้วสาวแกมเอ้ย
โดยโดย
อยู่นำแม่ตู้เด้อบ่ต้อง
แม่ละแค้นใจได้ยินหลานให้แก้มมึงเฮ็ดกินเฮ็ดหยังทอกทิ่มแม่แม่ว่าอย่างเพิ่นหักบ่ได้ยิน
โดย
<laughs> เดี๋ยวพี่แล้วนี่เห็นว่าหลานนอนเจ้าไปแม่ตู้เลาเอาเลาเอานี่เนาะ
โดย
ได้ว่าเอาแล้วลูกเอ้ย
พอดีแล้วให้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยจึงไปไปหาเงินเอื้อยก็อยู่ไทยอยู่ไปนำเพิ่นพู้น
โดย
นั่นแหละ
โดย
ถ้าบ่มีเฮ็ดบัตรก็ยืมนำเพิ่นก่อน
นั่นแหละ แม่
อืมเราก็ให้แม่เราเลี้ยง
โดย
เลี้ยงอะไรคอยจะสิเลี้ยงท้า
อืม แม่นเลี้ยงท่าเอาลูกเอาหลานล่ะแม่ตู้เอ้ยอยู่เรือนอยู่ซานนี่แหละ
เลี้ยงให้ชามเขามีไม้มีมือลูกเอ้ย
แม่นแม่น
ให้เขามีไม้มีมือเขามีผู้มักมีผู้ฮักก็ให้เอาไม้นะแม่ว่า
เอาจั่งเทื่อสมมุติว่าผัวสิเดะซะอันนี้เราก็สิเว้าเคลียร์อีกเนาะคือซุมเจ้าหย่ากันไปซี้หย่ากันสองคนซี้บ่บ่ได้ไปฮอดเฒ่าฮอดแก่อีกบ่สาวแกม
โดย
ฮ้อนหยังเฮาไล่นี่เฮาบ่เอาหยัง
บ่ บ่เอาก็เจ้าต้องไปเว้าแบบคือทางผู้บ้านเพิ่นเดะเพิ่นรู้บ่ว่าเจ้าปะกันอีกเอ้าเพิ่นรู้แต่ทีแรกพู้น
บ่าวเก้าไปแจ้งแล้ว
บ่ก้าวไปแล้ว
แจ้งแล้วบ่
แจ้งแล้ว
โดยบ่าวเก้าไปแจ้งแล้ว
โอ้ดีแล้วแจ้งไว้น่ะดีแล้วสาวแกมเอ้ย
แจ้งแล้ว
โดย
สมมุติว่าเขามาเนาะบ่แม่นว่าคิดฮอดแล้วมา
แม่น
บัดอยากร้ายแล้วเมือมันบ่ถูก
แม่นความเจ้าแม่น
โดย
เราคิดฮอดมาเราก็ต้องมีเฒ่ามีแก่แม่นบ่ล่ะเขาเจ้าก็ต้องไปฮอดเฒ่าฮอดแก่อันนี้
โดย
แม่น
ความคิดของเราแต่
โดย
แม่น
ว่าคนอื่นสิ
โดย
แม่น
คิดจั่งใดนั้นเราบ่รู้
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วถูกแล้วจะเว้า
อืมเราต้องแจ้งพ่อบ้านไว้
เจ้าเว้าให้ข้อยอั่นโล่งใจแน่
<laughs> เจ้าบ่ต้องคิดหยังหลายดอกแม่ตู้คนเราก็มีผิด
โดย
ข้อยมันเดี๋ยวนี้หั้นบ่
มีถูก
ข้อยอุกใจเจ้าบ่จัก
อุกใจหยังแม่ตู้
ป๊าข้อยอุกใจนำครอบนำครัวอุกใจนำลูกอุกใจนำแนวอยู่แนวกินอุกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างในซุมื้อ
อย่าคนเรา บ่ต้องคิดดอก
อือ
คนทุกข์กว่าเจ้าก็มีแม่ตู้
บ่คิดแนวใดหลานแดงๆอยู่อย่างงี้
อย่ามัน ผู้เขาทุกข์กว่านี้ก็มีแม่ตู้
อือ
ส่ำเจ้านี่ธรรมดาเดะ
แม่น
เจ้ามีเดินมีหยังคนอื่นบ่
โดย
มีอยู่
มีเดิน บ่มีเรือนอยู่
มีแต่ลำบากใจลูกเอ้ยลำบาก
อยู่เพิ่นไล่ อย่าดอกแม่ตู้ ลูกมาอยู่นำแล้วจักหน่อยมันก็สำบายไปเองมันดอก
อืม จังว่าคันลูก
โดย
ขั้นนี้มันทุกข์
มันใหญ่
ขั้นหน้ามันอาจสิสำบาย
อืม จังว่า
ลางเทื่อสาวแกมเลาไปพ้อบ่อนดีก็มีตอนนี้
โอ้ยสาธุอาญาให้
โดย
ตอนนี้ลำบากสาวแกม
พ่อ
ตอนหน้าเราอาจสิมี
โดย
คนเรา
แม่
โดยโดย
มันบ่ลำบากไปตลอดดอกเนาะ
อืม
ให้กำลังใจตัวเองบ่ต้องไปให้ท้อตัวเอง
โดย
ทาง
โดย
พ่อนี่แหละ
ทางเจ้าก็ให้กำลังใจลูกแม่ตู้เอ้ย
ลางเทื่อ
กับพ่อตู้น่ะอย่าเลาดอก
แม่
ปล่อยเลาอะน่ะ
อืม
โดย
<laughs> คือเราเว้าหั้นแหละ
เจ้าเจ้าก็หาให้เมีย
<laughs> บ่
หาเมียให้เบิดไป
บ่ เลาบ่นั่นดอก อย่าเลาเรื่องของเลา แล้วเลาสิเอาใหม่เอาเก่าก็อย่าเลา
โดย
ปล่อยเลาผู้เฒ่า
เออ
โดย
เออ แนวใดเลาสบายใจเราก็เฮ็ดไปเนาะสาวแกมเนาะ
อย่าละ
โดย แม่นแล้ว
อืม คือเจ้านี่ก็อยู่นำลูกไป
อยู่แล้วข้อย
โดย
อืม
หนีจากโลกข้อยบ่ได้แล้ว
ซั้นแหละ
ข้อยไปอยู่ปากเชข้อยยังดิ้นยังรนมา
อืม คือสาวแกมนี่ก็
ลูกชาวผู้ใหญ่หั่นอย่าเมื่ออีแม่
คือคือสาวแกมนี่เป็นลูกหล้าหรือว่ามีผู้อีก ผู้หล้าอีก
ผู้หล้าก็มีน้องมันนี่
อืม เพิ่นอยู่ไสซะผู้หล้า
อยู่ไทย
อยู่ไทย
มีผัวแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้ว
อ่าเพิ่นเอาผัวคนไทยหรือคนลาว
มีแล้ว
คนลาว
คนลาวนี่แหละ
อ๋อเออเลาก็ทันได้มีเรือน
คนลาวเหมือนกัน
ยัง ยังบ่มี
เออเดี๋ยวเขาก็หาเองเขาดอก
อืม
โดย
มี มีลูกมีเต้าแล้วบ่
มีผู้หนึ่งช่ำนี้นั่นน่ะ
มีแล้ว
อืมอือ
ช่ำน้อง
ๆ ค่อยเป็นค่อยไปอะ
อืม
จั่งใดก็คนเรามันบ่แน่นอนดอกเนาะ
ส่ำกันก็
โดย
อืม ซุมื้อนี้คนเขาไปทำงานอยู่ไทยแล้วเขาได้เรือนได้ชานก็มี คันเก็บกำ
โดย
คันเก็บออม
โดย
อยู่นำเขาได้ยังว่านั่น
รอมริบ
แม่นแล้ว
แหละลูกเอ้ยพังเบิ่งดวงวาสนามันเป็นนำมือข้อยชะตาลายมือของข้อย
อ๋อ
ได้ลูกก็พอส่ำนี้ได้ผัวก็พอส่ำนั้น
อื
อือ
ม
มันเป็นนำดวงวาสนาของข้อยนะฉันมันสิเป็นในครอบครัวมันก็อบอุ่นแหละแต่เก่ามันเป็นส่ำนี้แล้วอย่า
อืม มันมีมัน
โดย
ว่าบ่
มีหยังเนาะ
ยังว่าแล้วเป็นนำชะตาลายมือเรานี่
คือบ่ไปเบิ่ง บ่ได้ไปเบิ่งบ่ บ่ได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาบ่
อือก็
คือบ่ไปเบิ่งแหน่จักว่าอั่น
บ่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 เบิ่งมันจะเป็น
เอ้าลางเทื่อมันมีแนวบ่ดี <laughs>
เว้าให้หัวอีกแล้ว
อ้าว
เจ้าบุญละตัวให้
ลางเทื่อมันมีแนวบ่ดีก็ไปตัดออกแหล้วเนาะ
จังว่าแหละ
เออ
บ่จักยามันเอาตามกรรมตามเวรมันลูก
เอา เอาลางเทื่อเราตัดออกแล้ว เจ้าสิได้ดับได้ดีเด้อ ก็ไปตัดออกแหล้วแนวมันบ่ดีเนาะ <laughs>
อิงตามดวง
ฟังนี่
เนาะ
วาสนาได้ลูกได้ลูกเคยว่าอย่าว่าสิดีใจสิได้อาศัยได้พึ่งแหละ
ฟังนี่ป้าบุญเว้าให้หัวนี่
อืม
บ่มีผัวก็ยากบ่มีผู้ครึ่งก็บ่แฮงแหละ
อืม
บัดนี้พอลูกก็เป็นจังซี่อีก
อืม
แฮงตกบัดนี้แฮงตกนรกบาดนี้
อย่าอย่ามัน อยู่ไปอยู่ไป ลางเทื่อมันสิได้ขึ้นอยู่ดอก
อืม
มันบ่ตกอยู่เลยดอก
โดย
จังว่านั่นแหล้วสาธุสาบุญเอาขึ้นแน่ๆ
<laughs> เบิ่งไปนี่แหล้วเนาะ ลางเทื่อมันได้ขึ้นเดะซะ
โดย
ได้ชื่อใดน้ำบ่ได้อาบน้ำก็ยาแล้ว
เออ เออ คะแนนคนเรา อั่น คันเฮ็ดดีแล้วมันได้ดีดอกคนเราน่ะ
จังว่าแหละสาบุญเอ้ยสาธุ
โดย
เนาะน้องพลอยเนาะอีหล่าเนาะ
โดยนะแม่ลูก
อืม
โดย
เอาไปไว้กินเด้อขนมเจ้านี่เด้อ
โดย
โดยนะลูก
อืมเจ้าอย่าเอาไว้ลุ่มไดหมาคาบไปบ่ได้กินได
โดยจ้ะ
เอาไว้สูงๆเด้อลูกเด้อ
ทุเพิ่นแม่เพิ่นให้ขนม
ถูกได้ลูกถูกอันนั้นแม่
ทุ ซะทุว่าเด้อ
ถูกแม่บุญลูกถูกแม่บุญ
ทุ
ลูกก็เป็นตาแพงอยู่หั้นน่ะ
คือถูก
เออไคอยู่ดอกบ่กล้าได้ไปแจ้งไว้ก็เนาะ
โดย
อืม บัดคันว่าคิดฮอดคิดถึงก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง บ่แม่นคิดฮอดแล้ว
โดย
โดยโดย
สิแล่นมา
แม่น
โดย
<laughs> บัดอยากร้ายแล่นไปบ่ไหวแล้วเฮ้ยแบบนี้เนาะ
ก็โล่ง โดย
ไหวแล้ว
โล่งใจแต่นำบ่าวเก้าหั้นแหละเพิ่นแนะนำเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง
อือ ๆ ๆ แล้วเว้าหยังก็ฟังความเลา
ได้
คือทางบ่าวเก้าเลาก็เป็นห่วงแม่ห่วงน้องเนาะ
โดย โดย
ได้ใจแต่ผู้นั้นได้ใครแน่พอแต่ครึ่งน้อยๆนึง
โดย
พอแต่ลงใจน้ำมันซุมื้อนี้ไหนคันบ่มีเบาเก้าแฮงเต็กแล้วข้อย
อื ม เลาหั้นแหละได้แล่นเบิ่งแม่เบิ่ง
ไปลิ้น
แล่นเบิ่ง
น้องเนาะเบิ่งไปเบิ่งมา อืม เราก็
มันก็หาบหนักมันก็ได้
คือเราก็คือเจ้าก็เลาเว้าหยังก็แม่นอยู่ เราเป็นแม่ลูกเว้าแนวถูกก็ฟังลูกนำเนาะ
โดย
ก็บ่แม่นสิเอาใจแต่ตัวเองเดะ คือเราผู้เป็นแม่ก็ดาย ลูกเว้าก็
โดย
ฟังความลูกนำ
แม่นแหละ
คันลูกปะเราแล้วแล้ว แล้วบ่มีผู้เบิ่งใดคันว่าโอ๊ย
บ่มีแล้วข้อยบ่มีบ่อนบ่อนพึ่งแล้วเดี๋ยวนี้
คือว่าลูกบอกเนาะแม่เอ้ยแนวนี้มันบ่งาม
เพิ่น เอื้อยเมื่อสัมภาษณ์จั่งใดเอื้อยก็มา
บ่ไป บ่ ก็ฟังความลูกเนาะ สาวแก้มเนาะ
โดย
เออ ลูกฟังแม่ แม่ฟังลูกหั้นแหล้วบ่แม่น
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โดย
สิว่า โอ๊ะ ข้อยเป็นแม่บ่ให้ลูกมาบอก
มามาที่นี่มา
ลางเทื่อแม่เฮ็ดบ่ถูกลูกก็บอกได
โอ้ย
โดย
แฮ่งบ่ถูกแล้วเฒ่าแล้วแฮ่งบ่อยากถีบนะ
นั่นแหละ หาน
แฮ่งเขาบอกแล้ว
อันนั้นแล้ว
โตอื้อ
แฮ่งหลงๆลืมๆเดี๋ยวนี้นี่
เขาบ่ให้แฮ่งหลงแฮ่งลืมไวชาวบุญเดียวนี้หั้น
บ่
โอ๊ย
อืม
มันมันมันชนใจมันอกมันอั้งแล้วจับอันนั้นปะอันนี้ลางเทื่อขึ้นเฮือน
อืม
กูจักได้หยังเด้สามเทื่อขึ้นเพิ่นยังได้
<laughs>
บ่ได้คือแต่กี้ใด
โอ้
แฮ่งลืมไวเดี๋ยวนี้
เนาะ แฮ่งหนักเข้าละมื้อบ่
อื้อ อื้อ
จักว่าคิดฮอดผัวบ่จัก <laughs>
จัก
เว้าให้คนเฒ่าหัวอีกก่อน
ลืมไวอีหลีใดบ่ได้แม่นเว้าใช่
เออเว้าหยอกเด้อเนาะ เว้าหยอกเด้อแม่ตู้เด้ออย่าซาเราเด้อ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ยชาหยังเด้
เออ
แฮ่งมักม่วน
อา ๆ
ยาม
สู้ไปสู้ไป คะแนนอย่าลืมไปเฮ็ดแต่งฝ้ายผูกแขนมื้อขึ้นเรือน
โดยโดยโดยสิเฮ็ดดอกเฮ็ดดอกใช้บ่ได้
เออ เออ เล่าไปลูกเอื้อยน้องเรานำบ่ใกล้บ่ทัดนั่นแหละเนาะ
เฮ็ด อืม
โดยบ่
เออ จ้อมาจ้อมาแล้วได
อืม เอาตู้มาเปิดเด้อแม่ตู้สิซิ่งว่าพรระวงให้
โดย
ตู้มาไสบ่มีตู้เดะ
เบิ่ง เอาตู้ในบ้านนี่แล้ว
บ่
จ้างเอา
เออ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่แหละเฮ็ดใหญ่หลายอืม
เฮ็ดน้อยๆซื่อๆบ่คือบ่เฮ็ดใหญ่ๆแน่จักหน่อย
บ่ เฮ็ดส่ำเราได้เราม
เอาเฉลิมี
อืม
เฉลิมเฉลิมฉลองพ่อตู้เลยเพิ่นสิเอาเมียใหม่เลยเด้เฮ็ดเฮือน
บ่ เมียใหม่ไส
เอ้าเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วแล้วก็เพิ่นว่าขึ้นเฮือนแล้วก็สิเอาเมียใหม่มาได้
เพิ่นว่า
<laughs>
บ่แม่นเว้าใส่เมียซื่อบ่จัก
อ้าวจักแล้ว
เพิ่นเว้าเพิ่นบอกเจ้าติ
ได้ยินอยู่ อ้าวเว้าใส่ลูกใส่หลานแต่กลางบ้านพู้นแล้วข้อยได้ยิน้
โอ แม่นบ่
เออเว้าใส่หมู่เพิ่นพู้นแล้ว
โอ้ย บ่แม่นเว้าประชดเมียซื่อบ่จัก
บ่แล้วเว้าอีหลีแล้วเพิ่นเว้า
ของของเมียก็บ่เว้าช่วยๆเด้อ ผู้เจ้าก็สิหาผัวใหม่คือกัน
บ่เว้าข้อย
บ่ได้คิดติ
มีผู้มักก็บ่เอา บ่ได้คิดบ่ได้ว่าคิดอยากได้ชาวบุญเว้าซื่อๆหยอกซื่อๆยามม่วนข้อยอยากไปม่วน
เออ อืมแม่นๆ
ข้อยสบายใจแล้วเดี๋ยวนี้
ส่ำนี้แหละเนาะ
เออข้อยสบายใจมากข้อยมีลูกข้อยมีเฮ็ดหยังกินมีกินกินข้อยอยากไปเล่นเด้อข้อยก็ไปอยากไปแจ้งข้อยก็ไปคนคนล้มคนตายข้อยไปหุ่งไปแจ้งเรื่องของข้อย
อืม
บ่มีผู้ห่วงข้อย
มีผู้สอบ
บ่มีผู้ชอบอันนี้ผัวมาอยู่นำเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายจะไปเลิกมาดื่นเพิ่นก็ฮ้ายเพิ่นก็เว้ายากอีกคือเก่าแฮ่งกว่าเก่า
อืม ติ
แฮ่งช่อใจ
เออ
ย้าแล้วข้อยย้าแล้วเบิดเท่านี้แหละข้อย
เออ อืมๆๆเอาตื่นแล้วอะ
ข้อยย้าแล้ว
เออ
ข้อยอยากคิดแล้ว
เออตื่นเลย
ลูกข้อยก็ใหญ่ไปแล้วข้อยเมื่อยทุกข์แล้วชะบุญ
อื มอืมๆนะเบิ่งกันไปเนาะสาวแก้มเนาะ
อือ ข้อยเก็บผักหักหน่อไม้ซื้อข้าวเลี้ยงลูกข้อย
โดย
อืมอืมๆอะ
ลูกข้อยใหญ่ไปแล้วให้เขาหากินหาเป็นแล้ว
โดยโดย
ข้อยอยากนำผู้ใดข้อยก็กินบ่อยากแล้วก็อย่า
อื มอืม
ข้อยอยากนอนข้อยก็นอน
อะจั่งซั้นเราก็สิกลับแล้วมาเว้าหยอกเว้าใยพอให้ผู้เฒ่าได้หัวเนาะไว้มื้อ
โดยโดยโดย
โดย
หน้าพู้นแหละสิแวะมาใหม่เด้อแม่ตู้เด้อ
คิดฮอดจะมับๆอยู่แต่ว่า
ว่าอาอยู่ดีมีแรงเด้อซั้นเด้อกลับก่อน
จะเมื่อเลย อย่าเด้ออยู่ดี
โดย
เด้ออาสบาย
มีแฮง
สบายดี
ดี สู้ๆเด้อสาวแก้มเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงจ้ะบุญเอ้ย
โดย อาๆอยู่ดีมีแรงคือกันเจ้าก็ได้บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
โดยโดยอาสบายดีน้องพลอย
โดยโดย
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีสบายดีมื้อหน้าเอานมมาให้ใหม่ทุดู
สบายดีลูก
โดย
สบายดีป้าลุงแล้ว
ทุกนะไหม สบายดีไหม
สบายดีลูกสบายดีป้าลุง
เอาขนมเมื่อก็ได้สาคันบ่สบายดี
นี่เพิ่นสิเอาขนมเมื่อเลย
แน่เดี๋ยวบุญสิเอาขนมมาสบายดีลูก
อะสบายดีลูก
สบายดีจ้ะ
คืออยากนอนแท้อันนี้
แม่นแล้วเพิ่นอยากนอนนะ
นอนแล้ว
อืมอ่าๆบ่เป็นหยังซะเอาไปแล้ว